2ประตูเข้าได้4ทิศทาง 3เทินอยู่บนพญานาคทั้ง2ตัวนะฮะ4มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยสดงดงาม 5วัดนี้พระอุโบสถกับพระวิหารรวมอยู่ที่เดียวกันไม่แยกแต่วัดทางเหนือที่ส่วนมากก็จะแยกวัดภูมินทร์รวม 6เป็นวัดที่เจ้าเมืองผู้ครองนครน่านทุกพระองค์จะต้องมาถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่วัดภูมินทร์ ถือเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดน่านเลย กระทรวงการคลังเลยอนุมัติให้ลงธนบัตร1 บาทร8วัดภูมินทร์แล้วก็พิมพ์น้อยด้วย ที่ใช้ส่วนมากจะเป็นสีเขียว อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเท่านั้นที่จะเป็นของวัดภูมินทร์ข้างล่างมีให้บูชานะครับเป็นธนบัตรฝันผงปลุกเสกแล้วเป็นรูปวัดภูมินทร์จำลองนะ เราเลียนแบบพม่าเพราะล้านนาเนี่ยเป็นเมืองขึ้นพม่า200 กว่าปี วัดนี้เลียนแบบพุกามประเทศพม่า เป็นพระพุทธรูป4 องค์นะฮะ ปิดทองหลังพระมาได้กับวัดภูมินทร์นี่แหละ4 องค์นี้หมายถึงพรหมวิหาร4เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาวัดเราเลียนแบบพุกามพม่า อันนี้คือปู่ม่านย่าม่านที่เป็นภาพที่สวยที่สุดของวัดภูมินทร์ ที่เห็นนี่ไม่ใช่กางเกงนะนี่คือรอยสัก ผู้ชายสมัยก่อนก็นิยมสักนี่สักเป็นรูปหนุมานเลย ข้างบนนี่สักเป็นรูปดาวแดงเป็นรูปคนวิ่ง ผู้ชายถ้าไม่สักผู้หญิงนี่จะไม่รักเขาถือไม่มีความอดทนไม่มีความมานะที่จะเลี้ยงดูเขาได้ เป็นส่วนนี้ย่าม่านม่านก็คือพม่านะ เป็นหญิงผู้สูงศักดิ์ นี่ปู่ม่านเขากระซิบกับย่าม่านว่า คำรักของพี่นั้นจะฝากไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากจะฝากไว้บนพื้นอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกจะดั้นเดือนดาวปกคลุมความรักของพี่เสีย หากจะฝากไว้กลางคุ้มกลางข่วงก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอจะแย่งน้องของพี่ไป เลยฝากไว้ในอกในใจของชายพี่นี้ ยามหลับแลสะดุ้งตื่นก็ไม่หายคลายคิดถึง
เหมือนภาษาไทย
นี่นะปู่ก็กระซิบย่า อันดับหนึ่งของวัดภูมินทร์และเดี๋ยวไปดูอันดับสองโมนาลิซาวัดภูมินทร์ชื่อนางศรีไวอยู่ทางนู้นเลย ห้ามมาดูภาพจิตรกรรมฝาผนัง ก่อนจะไปหาสีไวนี่มาดูนี่ก่อนบุหรี่ <laughs> สื่อรักอันนี้เป็นภาพที่สามที่สวยนะ ผู้ชายผู้หญิงนี่เขาจะมาเจอกันที่ท่าน้ำ
น่ารัก
นะผู้ชายก็ได้เขาก็สักเหมือนกันนะ นี่ผู้ชายก็สักเขาระเบิดหู ระเบิดหูคือเจาะหูใส่ดอกไม้ หรือไม่ก็ใส่ขี้โยคือบุหรี่ ส่วนผู้หญิงก็ระเบิดหู เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดในแผ่นทองเหลืองบางๆแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเหน็บใส่หู เป็นบัตรประชาชน นี่นะบัตรประชาชนเขานี่ เขาจะโชว์การใส่ผ้าเนี่ยลายน้ำไหลลายไทยลื้อเลยเนี่ย สามคนเลยนะฮะ เนี่ยเขามาเกี่ยวพาราสีกัน ผู้ชายถ้าขอต่อบุหรี่จากผู้หญิง ถ้าผู้หญิงก็ให้ต่อบุหรี่แล้วพ่นควันใส่กันแบบนี้หมายถึงว่าเขารับรักรับมั่นเลยนะ
อ๋อ
นี่ขี้โยสื่อรักนะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะเดินหนีเลยนะเขาไม่ให้ต่อเขาไม่ชอบ นี่บุหรี่สื่อรักส่วนอันนี้หญิงสาวหาบน้ำจากท่าน้ำขึ้นข้างบน ใส่ผ้าลายไทยลื้อ ผ้ามัดหน้าอก หน้าเขาจะกลมเลยฮะสวยคิ้วโก่งเลยอย่างจันแรมเลย นี่ภาพที่สามบุหรี่สื่อรักเดี๋ยวไปนู่นโมนาลิซามาแล้วนั่น เปลือยอกทั้งนั้นเลย นี่คือนางสีวัน นี่ โมนาลิซานี่เมื่อก่อนหน้าอกไม่ดำงี้หรอก คนละมือเป็นรูปมันเลยดำ <laughs> หอศิลป์ริมหน้านะขาวจั๊วเลยแต่นี่ดำปีเลย อันนี้นางนี่เป็นลูกเจ้าเมืองนะฮะเป็นลูกเจ้าเมืองเมืองนั้น นี่อาบน้ำทาแป้ง กลัดดอกไม้ที่ผม เรื่องนี้ก็ต่อเนื่องมาจากอนุ ผู้ชายคนนั้นก็คือคันธนกุมารนะฮะคันธนกุมารนี่เป็นชาดกเรื่องมาจากเริ่มแรกตรงนู้นเลยนะที่มันยาว ลงเล่ามันนานเดี๋ยวข้างล่างไม่มีคนอยู่ คันธนกุมารก็คือพระพุทธเจ้าที่เสวยชาติแรกที่เป็นมนุษย์นะฮะเนี่ย หลังจากสู้กับยักษ์ยักษ์ให้ของวิเศษมา3อย่างคือ1น้ำเต้า สามารถจะชุบจากคนเฒ่าคนแก่ให้เป็นหนุ่มเป็นสาวได้2ให้พิน3สาย3ให้กระบองต้นชี้ตายปลายชี้เป็นนี่กระบองฮะ ปรากฏว่าคันธนกุมารมาเมืองนี้ ประชาชนไม่มีเลยหมูหมาเป็ดไก่ก็ไม่มีไม่รู้ไปไหนหมด ปรากฏว่าบนท้องฟ้านู่นฮะอนาคอนด้านู่น มันมากินคนหมดเลย กินคนกินหมูหมาเป็ดไก่กินตายหมดไม่เหลือนี่คงมีแต่โครงกระดูก ก็เลยกระบองเนี่ย ต้นชี้ตายชี้ไปที่งูงูก็ตกมาตายหมดเลย เอากระบองไปที่เป็นที่ที่ซากศพนี่ พวกนี้ก็ฟื้นขึ้นมาหมดเลย ส่วนนางคนนี้ชื่อนางศรีไวเป็นลูกเจ้าเมือง โมนาลิซาคนนี้นะฮะ นางไม่ตายเพราะนางแอบอยู่ในหอกองงูมันมองไม่เห็น เจ้าเมืองก็เลยยกนางนี้ให้เป็นชายา นี่คือนางศรีไว เดี๋ยวไปดูนางสีดาอีกคนหนึ่งนั่นก็เมียคันธนกุมารอีกคนหนึ่ง นางนั่งเก้าอี้วิกตอเรียยุโรปเลยนะ <laughs> ก็เป็นหญิงเจ้าเมืองเหมือนกันลูกเจ้าเมืองเหมือนกันนี่ นางนั่งเก้าอี้วิกตอเรียจากยุโรปเลยฮะ ใส่ผ้าลายตีนจกจากสุโขทัย คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เท่านั้นนะที่จะได้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ นี่นาง <coughs> สูบบุหรี่นะฮะ สูบบุหรี่หูก็ระเบิดเหมือนกัน ระเบิดหูใส่บัตรประชาชน นี่คือนางสีไว เอ้ยนางสีดาเป็นเมียคันคนที่สองของคันธนกุมาร แล้วภาพต่อไปนะฮะจะเป็นพระเอกของเรื่องเลยคือคันธนกุมารหนุ่มรูปงามเลยคนนี้ เนี่ยคนเยอะนะข้างล่างดูไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องรีบไป นี่ไงกันธนกุมาร มาระเบิดหู ใส่ดอกไม้ นี่คือดาบกายสิทธิ์ที่สู้กับใครใครก็สู้ไม่ได้ อันนี้คือรอยสักเขาจะผ้าพันตรงนี้ว่านี่คือดาบกายสิทธิ์สูบบุหรี่พ่นควันเลยนี่คือกันธนกุมาร ส่วนภาพนี้เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะ วิถีชีวิตชาวบ้าน ตอนเย็นๆเนี่ยผู้หญิงก็จะปั่นฝ้ายทอผ้าที่บ้าน ผู้ชายจะมาหาจะมาดีดพิณร้องเพลงขับกล่อม เกี้ยวพาราสีกันนี่เขากอดกันคือการเกี้ยวพาราสี นี่คือภาพเด่นๆนะของวัดภูมินทร์